เดี๋ยว นี่แกจะทำอะไรอะ
ก็แพ็คของไงคะ
แล้วแกเอา iPhone ใส่เข้าไปทำไม
ก็มีบางกล่องลุ้นรับ iPhone ไม่ใช่เหรอคะ
ที่ฉันพูดพูดพูดเนี่ยมันก็แค่เป็นการตลาดแกเข้าใจปะ
เราลาออกตอนนี้ยังทันนะ ดีกว่าร่วมกันทำไม่ดี ไปลาออกกับฉันนะ
เศรษฐกิจแบบนี้มาหางานทำยากอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วกับบริษัทบันเทิง Entertainment ปรบมือสิ และในวันนี้นะคะ ก็พบกับโปรจุกจุกปังปังกันอีกแล้วค่ะทุกคน โดยวันนี้นะคะ พิเศษสุดๆเลย เพราะว่าเราจัดโปรกล่องสุ่ม 599 บาท ของในวันนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ มีอะไรบ้าง โอ้โห ในราคา 599 บาท ได้ทาง iPad หรือ iPhone นาฬิกาแบรนด์เนมต่างๆ ทุกคนเห็นนี่ไหมคะ แหวนทองสร้อยคอทองคำและเงินสดอีกมากมายเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่อยากรุ้นรับเป็นเจ้าของรางวัลทั้งหมดนี้อย่าลืมนะคะ กดสั่งได้ในเพจบันเทิง Entertainment ในราคากล่องละ 599 บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ มีต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่มาอุดหนุนสินค้ากล่องสุ่มของมี่ในวันนี้นะคะ และในไลน์หน้าลูกค้าต้องห้ามพลาดเลยนะคะผมมี่จะจัดโปรจุกจุกปังปังให้ดีให้ปังกว่านี้ไปอีกค่ะ แล้วพบกันในไลฟ์สดหน้านะคะ บ๊ายบาย โห รอบนี้ขายได้เกือบ500 กล่องเลยเหรอเนี่ย รวยแล้วเรา
จริงค่ะคุณมี่ เยอะมากเลยค่ะรอบเนี้ย อย่าลืมโบนัสพวกเรานะคะ
จ้า ไม่ลืมแน่นอน ตั้งใจแพ็คด้วยล่ะ อย่าให้ตกหล่นนะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยว นี่แกจะทำอะไรอะ
ก็แพ็คของไงคะ
แล้วแกเอา iPhone ใส่เข้าไปทำไม
ก็มีบางกล่องลุ้นรับ iPhone ไม่ใช่เหรอคะ
โอ๊ย อีซื่อบื้อ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเอาของมีค่าใส่เข้าไปในกล่อง ที่ฉันพูดพูดพูดเนี่ยมันก็แค่เป็นการตลาด แกเข้าใจปะ
คุณมี่คะ แต่ลูกค้า
ไม่ต้องพูด ฉันไม่อยากฟังข้อเสนอ ฉันสั่งอะไรก็แค่ทำ แค่นี้มันก็จบ
ใช่มีน แกน่ะไม่ต้องพูดอะไรอยู่เฉยๆฟังแล้วทำตามคำสั่งคุณมี่ก็พอ
เป็นไงกันบ้างจ๊ะ ส่งของครบกันหรือยัง
ครบแล้วค่ะคุณมี่
ไลฟ์สดรอบนี้ขายได้ตั้งเกือบ300,000เดี๋ยวฉันจะแบ่งโบนัสให้พวกเธอแบบจุกๆ ถือซะว่าเป็นค่าที่พวกเธอขยันแพ็คของก็แล้วกัน
ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณมี่ แหมคุณมี่เนี่ยเป็นเจ้านายที่แสนดีของข้าวสวยตลอดเลยนะคะ
เออคุณมี่คะ ถ้ามีลูกค้าได้ของไปแล้ว แล้วได้แต่ขนมแบบนี้ เราจะโดนลูกค้าโจมตีไหมคะ
แกจะกลัวทำไม เข้าใจคำว่ากล่องสุ่มปะ พวกคนพวกเนี้ย มันก็แค่คิดว่าดวงยังไม่ดี ยังไม่ถึงคราวที่จะได้ ไม่เห็นจะต้องไปสนใจพวกมันเลย มันไม่มีใครรู้หรอกว่าพวกเราไม่ได้ใส่ของกับเงินพวกนี้ไป
ทำแบบนี้มันเข้าข่ายหลอกลวงนะคะคุณมี่
นี่ สรุปว่าแกจะเป็นพนักงานบริษัทฉัน หรือจะเป็นตำรวจกันแน่ฮะ
นี่เยมีน แกกล้าไปพูดแบบนั้นกับคุณมี่ได้ยังไง
ก็มันจริงเนี่ย ฉันไม่อยากให้คุณมี่ทำแบบนี้ ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเราสองคนก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะ
แกคิดมากเกินไปแล้วเยมีน บริษัทเนี้ยก็เป็นชื่อของคุณมี่ พวกเราก็แค่ทำตามคำสั่งเจ้านาย และอีกอย่างนะคุณมี่ก็บอกแล้วว่ามันเป็นกล่องสุ่ม ใครก็จะไปรู้ล่ะ
วันนี้นะ ระหว่างที่ฉันไลฟ์เดี๋ยวฉันจะทำเป็นเอากล่องเนี่ยใส่เงินใส่ iPhone ใส่ของพวกนี้ แล้วฉันจะยื่นให้พวกแก แล้วพอฉันเอาใส่แล้วฉันส่งให้พวกแกอะพวกแกก็เอาของพวกเนี้ยออก แล้วก็เอาขนมยัดใส่แทน แล้วก็แพ็คโอเคไหม
ได้เลยค่ะ
เพราะฉันเชื่อว่าวันนี้คนต้องดูเยอะขึ้นแน่นอน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้ว จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมเลยค่ะ และขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มาอุดหนุนกันในรอบนั้นนะคะ และในครั้งนี้ก็มีคน inbox มาเยอะมากๆเลย ที่ได้รางวัลไปไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone สร้อยคอทองคำหรือนาฬิกาแบรนด์เนม ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ อุ๊ยเดี๋ยวอ่าน inbox ก่อนนะคะ ขอบคุณพี่ขวัญพกานะคะพี่ดวงใจตอนนี้กำลังส่งสลิปพร้อมโอนมาให้ในกล่องราคา599 บาทเหมือนเดิมค่ะ โอ้โห อ่าน inbox ไม่ทันแล้วค่ะตอนนี้ เยอะมากๆเลยค่ะแต่รับประกันเลยนะคะว่าลูกค้าทุกคนที่ได้รับของไปคุ้มถูกใจแน่นอนและที่สำคัญได้ของครบทุกบ้านไม่มีตกหล่นแน่นอนค่ะ ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์สักนิดนึงนะคะ ได้พวกขนมมาไม่คุ้มเลย ได้ของมาเหมือนหาซื้อได้ตามร้าน20 บาท ทำไมของไม่สมราคาเลยคะ เดี๋ยวนะคะทุกคน ขอให้เข้าใจกันไว้ณตรงนี้เลยนะคะลูกค้าจงเข้าใจคำว่ากล่องสุ่มด้วยนะคะคำว่ากล่องสุ่มจะให้ดิฉันเอา iPhone ไปให้เป็นลอยๆกล่อง500กล่อง1,000กล่องหรือจะเอาสร้อยคอทองคำไปหลายๆกล่องแล้วฉันได้อะไรคะคำว่ากล่องสุ่มคืออะไรคะลูกค้าจงเข้าใจด้วยค่ะจะมาโจมตีจะมาว่ากันแบบนี้ไม่ได้นะคะ สำหรับลูกค้าที่ไม่พอใจหรือไม่อยากซื้อสินค้าจากทางร้านเรา เชิญออกไปจากไลฟ์ค่ะ มีนปิดไลฟ์ ฉันละหงุดหงิด อยากโง่ซื้อเองใครมันจะเอาของราคาเป็นพันเป็นหมื่นไปให้กับอีพวกโอนเงินมาแค่599พวกโลภมากนึกอยากได้ของแพง แต่ไม่มีปัญญาซื้อ จะว่าไป ตอนนี้เงินก็เด้งไม่หยุด ฉันนี่ฉลาดคิด ฉลาดทำจริงๆเลย งั้นเดี๋ยววันนี้พวกแกแพ็คของไปก่อนนะ ฉันเหนื่อยละ
ค่ะ
ข้าวสวย แกเห็นไหมลูกค้าเริ่มออกมาโวยวายกันแล้ว สักวันเราต้องโดนจับได้แน่ๆเลย
ปากแกนี่ไม่เป็นมงคลเอาซะเลยนะ เดี๋ยวถ้าคุณมี่มาได้ยิน แกได้โดนตบปากแน่
เราลาออกตอนนี้ยังทันนะ ดีกว่าร่วมกันทำไม่ดี ไปลาออกกับฉันนะ
แกจะบ้าเหรอ ลาออกตอนนี้แล้วฉันจะเอางานที่ไหนทำล่ะ คนก็ต้องกินต้องใช้ เศรษฐกิจแบบนี้ยิ่งแต่หางานทำยากอยู่
ไม่เป็นไรหรอก ไปหาทำงานที่มันสุจริตกว่านี้กันเถอะนะ
ไม่อ่ะ ถ้าแกอยากไปแกก็ไปเหอะ ฉันอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้ว ฉันไม่ไปไหนแล้ว
งั้นก็แล้วแต่แกนะ ฉันทนทำงานแบบนี้ไม่ได้จริงๆ
เฮ้ยไอ้มีน แกไปจริงๆเหรอ มีน
เอามานั่งเตรียมไลน์เร็ว
ค่ะค่ะ
เอา แล้วอีกคนนึงไปไหนเนี่ย
เออ คือเขาลาออกไปแล้วค่ะคุณมี่
ลาออกไปซะได้ก็ดี ทำตัวเป็นแม่พระอยู่ได้
ขอโทษนะครับ ที่นี่ใช่บริษัทกล่องสุ่มบันเทิง Entertainment หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีทางเจ้าหน้าที่ได้รับข้อมูลว่าทางบริษัทเนี่ยเข้าข่ายหลอกลวงผู้บริโภคนะครับ
คุณมี่
ไม่จริงนะคะคุณตำรวจ มากล่าวหากันแบบนี้ไม่ได้นะคะ
งั้นผมขออนุญาตเข้าตรวจสอบที่นี่ด้วยครับ
ไม่ได้ค่ะ ไหนหมายค้นคะ ขอเอกสารด้วยค่ะ
หมายค้นคงไม่ชัดเจนเท่าหลักฐานที่ฉันมีหรอกค่ะ
แล้วแกเป็นใคร เข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง
ฉันก็เป็นลูกค้าร้านคุณ ที่โดนคุณหลอกไงคะ โห กล่องสุ่มมาแล้วเราจะได้อะไรบ้างเนี่ย เปิดดูดีกว่า ไหนดูสิ ฮะ นี่มันขนมถุงละ5 บาทนี่ เฮ้ย เฮ้ยจริงด้วย เฮ้ยอันนี้อ่ะ เฮ้ย อันนี้ก็ขนมเหรอเนี่ย เฮ้ยนี่มันขนมทั้ง3 กล่องเลยนี่ มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ เฮ้ยที่อยู่นี้มันเป็นที่อยู่เดียวกันกับหมู่บ้านเราเลยนี่นะ ต้องไปแอบดูสักหน่อยแหละ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำแบบนี้ได้ไง
เออคุณมี่คะ ถ้ามีลูกค้าได้ของไปแล้ว แล้วได้แต่ขนมแบบนี้ เราจะโดนลูกค้าโจมตีไหมคะ
แกจะกลัวทำไม เข้าใจคำว่ากล่องสุ่มปะ พวกคนพวกเนี้ย มันก็แค่คิดว่าดวงยังไม่ดี ยังไม่ถึงคราวที่จะได้ ไม่เห็นจะต้องไปสนใจพวกมันเลย มันไม่มีใครรู้หรอกว่าพวกเราไม่ได้ใส่ของกับเงินพวกนี้ไป
ทำแบบนี้มันเข้าข่ายหลอกลวงนะคะคุณมี่
นี่ สรุปว่าแกจะเป็นพนักงานบริษัทฉัน หรือจะเป็นตำรวจกันแน่ฮะ
ขอเชิญทุกคนในบ้านนี้ไปสถานีตำรวจด้วยนะครับ
จะหนีไปไหนหรอคะ คุณหนีไม่รอดหรอกค่ะ
คุณมี่ คุณมี่ช่วยข้าวสวยด้วยค่ะ
ฉันจะไปช่วยแกได้ยังไง ตัวฉันเองยังเอาไม่รอดเลย โอ๊ย โอ๊ย ปล่อยฉันนะ โอ๊ย โอ๊ย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ โอ๊ย ปล่อยฉันนะ
ส่วนคุณเดินตามฉันมาข้างล่างนะคะ รถตำรวจรอคุณอยู่ แล้วถ้าคิดจะหนีคงรู้นะคะ ว่าจะโดนข้อหาอะไรเพิ่ม
ค่ะ ได้ค่ะ